เฮ้ยเราจำได้ว่าเราเคยเล่นตรงนี้แล้วก็โดนยิงข้างตายนี่หว่า อ้อมดีกว่า <laughs> เฮ้ย อะไรครับ อะไร อะไร ทำไร เฮ้ยซ้าย สวย แชมป์รู้แล้วว่ามี แอม โน ต้นไม้บังมองไม่เห็นเลย เย่ นี่ไม่ใช่เสียงเพื่อนสวย ตายหนึ่ง เหลือคนหนึ่ง รอออก เหลืออีกสองเลยซ้ำ ไม่ออกว่ะนี่ขนาดโดนอาร์ตี้ไล่แล้วเนี่ยยังไม่ออกเลย เฮ้ย โหมาแล้ววะมาแล้ววะ เฮ้ยถ้ามาก็ไปด้วย อ้าวตายก่อน เฮ้ย ช็อต โอ้ ไม่ใช่ช็อตธรรมดา104ด้วย งั้นหาที่แคมป์ดีๆดีกว่า เช่นตรงนี้เป็นต้น ชอบผ่านกันจังเลยแต่ยิงไม่เคยทัน ใช่ไหม ชอบผ่านกันนะตรงนี้ จำขึ้นใจเลยกูโดนมา 4-5 รอบแล้ว <laughs> ยอมไม่ได้เด็ดขาด ยอมไม่ได้เด็ดขาด ยิงโดนยิงบ่อยเกินไปแล้ว <laughs> อยากผ่านอีกไหมอ่ะ อย่าเห็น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  <laughs> อย่าเลี้ยวไปแล้ว <laughs> โอ้หมุนป้อมช้าในขนาดป้อมใช้ระบบไฟฟ้ายังจะช้าอีก อะสวยดิ เฮ้ย ใช้ระบบไฟฟ้ายังหมุนป้อมช้าอีกอะไม่เข้าใจเลย มันไม่ได้ใช้ hand crank นะเว้ยมึงหมุนช้าจังวะ อะไร ยิงโดนอะไรวะ อ๋อยิงโดน composite ขอบ composite ด้วยนะ โอ้ย อุ้ย ขอดิ <laughs> ลาดเลย ACLV อร่อยเหาะ ใช่เสียงขวา commander ตาย เอ้ยเอาเว้ย ได้บ้าน ผมสโมกใส่ ออกตรงนี้ดีกว่าให้72เล่นไป เราไม่ยุ่งแล้ว ตามสบายเลยพี่ ไม่ตายวะ โอ้เครื่องแตก อย่างเดียว แล้วมันก็บอกว่าไม่ให้แตก เครื่องยนต์เลยวะ ไม่โดนยิงเหรอ ทำไรอยู่นี่เฮ้ย ทำไร ก็ไม่เคยรอดสักทีก็โดนยิงตายเหมือนเดิม มีเกาะมันไม่มี ค่อนข้างไร้ประโยชน์แต่ก็เท่ดี ระเบิด เอ้า อุ้ย ป้อมค้างเหรอ โอเค เอ้าไม่ตายอีก <laughs> ต้องยิงตรงนี้ <laughs> ลาก่อนนะ ไม่ตายอีกโอ้โห ยิงปืนมึงทิ้งแล้ว ขอบคุณครับ ดูดวงวันนี้ อะไรวะน่ะ ต้องไปยิงเพจล่างมันอีกเหรอมันก็ไม่ตายอยู่ดีป่ะ นี่เกมแม่งตลก ตลกเกิน ไม่ตาย แล้วยิงใครตายไดเวอร์ตาย เออ สะเก็ด ตรงนี้ตายหมดอีกแล้วเหลือคนเดียวอีกแล้วขอบคุณครับ ทีมอยู่ไหน ทีมอยู่ไหน ทีมขอทีมหน่อยดิ เฮ้ยมาแล้วพี่จีน อุ้ย สวย แต่แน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 ่ แต่แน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 ่ ไม่ตายอีกแล้ว มึงตลกมากเลยวะเนี่ย <laughs> เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ ตายไป อยู่ซีเรียส อยู่ซีเรียวไรนาว สวย <laughs> กระสุนหมดแล้ว ถ้ากระสุนหมดแล้ว ก็ไปดีกว่า <laughs> เฮ้ย <laughs> สวัสดี สวัสดีครับเอ้ย ทำไร เย้ เมื่อกี้มีหน้ามาสายหัวเดือนอย่าทำผม ไม่รู้มัว อ้าวเครื่องแตกไปดิ ไม่ใช่เอนจินอะแต่ก็สวยพี่สวยแค่นั้นเอง เอ้า แล้วยิงเข้าแข่งขนาดนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> นี่ไงอยากยิงมากเหรอ รู้จักน้อยเกินไปแล้ว M60 นอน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  มาละ ทำใจเลยแบบกุมขมับเลยทำไมกูช้ากว่ามันวะ เอ้ากระสุนมึงเอาไว้ไหนเพื่อนกระสุน กระสุนเอาไว้ไหนฮะ อย่าบอกนะไม่มีกระสุนเหรอ อ๋อกระสุนมาไว้ข้างหน้าโอเค ไม่ได้วางไว้ตรงป้อม รอมันขึ้นมาแล้วกันอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาหาเราเอง ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะปืนแตกไปข้างเดียวเองเหรอ หยุด เอ้าก็ ไม่ใช่ G พาร์ทอะไม่ใช่ G พาร์ทแต่น่าจะเป็น246เหมือนเดิม รถจีน รถจีนอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> คอน เอ้ยแต่แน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 ่ แต่แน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 ่ นี่ไง <laughs> ว้า ยืนเลยนิ่งๆฮะ <laughs> เอ้ย เพราะตัวนี้ไม่มี ERA มันไม่มีอะไรเลยตัวนี้โล่ง โล่งโจ้ง อะ What โอ้โอ เอ้ย <laughs> ไม่โดน โอเค เป้าสะบัด เมื่อกี้ A cap C cap เยี่ยม อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ no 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 ตายหนึ่ง คุกออฟเลยน่ะ <laughs> ความรุนแรงระดับคุกออฟเลยอะ เล่นเกมมา11 ปีมันให้แค่นี้เองเหรอ ใจร้ายใจมารเหลือเกิน ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น แย่แล้ว <laughs> อ้าวไม่เจ็บครับผม ไม่เข้า โหดวะ เจาะได้แต่ไม่พังสักชิ้น มือเขาว่า อ้าว แย่ละ เมอร์คาว่ายิงไม่ตาย ตรงนู้นมาอีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราโดนตรงนี้เข้าก่อน ZTZ ซ้ำแน่ แล้วเราอาจจะระเบิดตู้มไปเลยก็ได้ อ้าว F60 มาแทน เดี๋ยว <laughs> นั่นไง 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 ZTZ มาเลยเว้ย ไอ้นี่เป็นงาน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้วอ่ะดิ ZTZ ระเบิดไปละเดี๋ยวตัดได้ละ แล้วก็ไปเจอคนไหนก็ไม่รู้เพิ่มอีก มา เจอใครว่ามา อยู่ฝั่งโน้นหมดเลย เล่นบนเขาบนเนิน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย อ้าว เรียบร้อย นี่ไง เรียบร้อย เน่า ปืนเจาะดีจริง ขนาดใหญ่ด้วย เย้ นี่ยิงใส่เพื่อนเลย